สวัสดีครับพบกับดินอู่สหกิจไฮดรอลิกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นรถ 6 ล้อรุ่นใหญ่นะครับ FTR 240 นะครับ เรามาชมตัวรถกันเลยครับคันนี้นะครับ เป็นรถบรรทุกมอเตอร์ไซค์2ชั้นนะครับ เรามาดูกันครับ
เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบหัวรถยกด้วยระบบโช้คอัพนะครับ ด้านข้างของเราเป็นระบบปิดทึบนะครับ แล้วก็ตัวลิฟต์เป็นระบบลิฟต์รุ่นใหม่แล้วนะครับ จะสังเกตมีรูด้านข้างนะครับ
เดี๋ยวเรามาชมการทำงานของลิฟต์กันนะครับ ตอนยกขึ้นยกลงนะครับ
ตอนนี้เรามาทดสอบการทำงานของรีโมทไร้สายกันนะครับ ยกขึ้นไปถึงชั้น 2 กันเลย มือนึงจับรถ มือนึงกดรีโมท แค่นี้เราก็ทำงานได้อย่างสบายแล้วครับ ลิฟต์รุ่นใหม่ของเรานะครับ ผมเพิ่มระบบความปลอดภัยและเป็นระบบ เซฟตี้ นะครับ เรามาทดสอบกันง่ายๆนะครับ หากสลิงขาดปุ๊บ เซฟตี้ เราก็ทำงาน และเราต่อสลิงเข้าไปใหม่การทำงานก็เหมือนเดิมนะครับ ปลอดภัยมากๆเลยครับ
นะครับ สวัสดีครับ หากลูกค้าสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 094-454-6598 หรือไลน์มาที่เบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยครับ
และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ